อันนี้คือสองสาวสุดแซ่บที่จะมาช่วยเราทำอาหารวันนี้ครับ นี่คือพิเศษให้กับน้องแก้ม เอ้ย ให้กับทั้งน้องแก้มแล้วก็ทั้งน้องมุกดาครับแซลมอนชิ้นโตๆ
อย่างเนี่ย
ชิ้นตรงนี้มีก้างให้มุกดา ชิ้นตรงนี้ไม่มีก้างให้น้องแก้มเดี๋ยวก่อนนะ
เป็นผู้ชายที่น่ารักที่สุดในชีวิตหนูเลยอะ
เดี๋ยวพี่จะหั่นตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน
อันนี้มันจะคุมเวลาง่ายเราได้จากข้างในแล้วส่งผลระยะยาวก็เลยรู้สึกชอบพิลาทิส
อันนี้พิลาทิสหรือนอนนะ
โอ้
นี่เป็นหอมแขกก็ได้ครับ
แต่อันนี้หอมมาก
จริงเหรอครับ
แต่ไม่ถูกกับพ่อ
ไม่ถูกกับพ่อหมายถึงพ่อยูโรหรือพ่อแก้ม
ใช่
พ่อยูโรพ่อยูโร
อ๋อ
ตัวร้ายสายแบดสาวเยอะ พี่พูดให้พี่ฟังมันก็อาจจะไม่เข้าใจ
โอ้โหนี่มันชีวิตจริงเขาเลยนะ
อ๋อ
พี่ไม่เข้าใจจริงๆนะพี่งงพับติดกันไปอีกแล้ว
เผ็ดนำ
เห็ดนำ
เมื่อรสชาติเลย
สวัสดีครับ คู่ซี้ป่วนครัววันนี้ของเราทำทั้งหมด 2 เมนูด้วยกันครับ เมนูแรกคือสเต็กแซลมอนย่างลุยสวนกับอีกเมนูนึงก็คือสลัดแซลมอนโรลครับ รับรองว่าเป็นเมนูสุขภาพพร้อมกับแซ่บพอๆกับสองสาวแขกรับเชิญที่มาในวันนี้แน่นอนครับ นี่ครับสองสาวที่เรากำลังพูดถึงอยู่ครับแนะนำตัวเองหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะมุกดานรินทร์รักษ์นะคะ
สวัสดีค่ะแก้มญาณิศาค่ะ
ว้าว อันนี้คือสองสาวสุดแซ่บที่จะมาช่วยเราทำอาหารวันนี้ครับเมนูแรกที่เราจะทำวันนี้คือสเต็กแซลมอนย่างลุยสวน
อืม
เคยกินแซลมอนไหมแล้วเคยกินแบบย่างไหม
เคย เคยค่ะแต่ว่าลุยสวนอาจจะไม่เคย
แล้วเคยกินแบบลุยสวนไหม ไม่เคยใช่ไหมเดี๋ยวเปิดประตูออกไปแล้วก็ไปกินลุยเข้าไปเลยแต่ในสวนมีอยู่
พี่ลุยไปคนเดียวเลยค่ะเดี๋ยวหนูนั่งรอหนู
โอเคโอเคเมื่อกี้พี่แบบแกะเขาเรียกว่าแกะก้างออกให้บางส่วนแล้วแต่ถ้าเกิดมันยังมีหลงเหลืออยู่
พี่ก็พาหนูไปโรงพยาบาล
ไม่เดี๋ยวพี่โก้จะทิ่ม คอน้องแก้มมุกดาน่าจะมีภูมิต้านทานละคอแข็ง
เอาแล้วหนู
เนาะ คอแข็ง โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นตัวแซลมอนให้เป็นชิ้นสเต็กก่อนช่วยหั่นหน่อยไหม
ช่วยหันได้
หั่นแซลมอนเหรอ
มีดเป็นอะไรที่ถนัด
น่ากลัวแล้วนะพี่
ไม่เอาดีกว่า พี่ไม่เอาฝั่งนี้ละนี่คือพิเศษให้กับน้องแก้มเอ้ยให้กับทั้งน้องแก้มแล้วก็ทั้งน้องมุกดาครับแซลมอนชิ้นโตๆ
อย่างเนี่ย
โหดูดิคุณผู้ชมยกคนเดียวจะไปไหวได้ยังไงเนี่ยช่วยยกให้ทีนะ
แก้ม
แล้วหนูช่วยถือถาดก็ได้ค่ะ
แก้ม
เป็นไงน้องแก้มเขายังช่วยมุกดาไม่ช่วยพี่เลยอ่ะไม่ว่าง
หู
เวอร์ แหม เอ้ยนี่ใครเอามีดให้มุกดาถือเลยเนี่ยโอเคเราจะตัดแต่งชิ้นแซลมอนก่อนนะนี่ชิ้นตรงนี้มีก้างให้มุกดาชิ้นตรงนี้ไม่มีก้างให้น้องแก้มเดี๋ยวก่อนนะ
เป็นผู้ชายที่น่ารักที่สุดในชีวิตหนูเลยอะ
เดี๋ยวพี่จะหั่นตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้มันจะแข็งๆมันก็เป็นท้องปลา
ตรงไหนคือท้องปลานะ
นะ นี่ค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าท้องปลาค่ะ
อ๋อตรงส่วนที่มันใกล้ตรงนี้ออกมา
นี่ค่ะ อยากรู้อะไรเพิ่มไหมคะน้องแก้ม
เอาหนูกลับบ้าน
นี่หนูอยากรู้จริงๆเห็นมันเป็นตัวใหญ่ไง
นี่เขาเรียกว่าท้องปลาหรือพุงปลานี่ที่เวลาไปกินพวกเขาเรียกว่าซูชิที่มันเป็นท้องปลาที่มันมันๆก็จะเป็นตรงนี้
อ่าที่เขาชอบเอาไปทำแบบเป็นต้มๆ
ต้มพุงเขาเรียกว่าพุงปลาแซลมอนอะไรอย่างนั้นใช่ไหมใช่น้องแก้มอยากได้ส่วนไหนคะตรงนี้หรือว่าตรงหางคะ
คล้ายๆหัวปลาที่เออ ใช่ไหม
เอาตรงที่อร่อยที่สุดค่ะ
อร่อยที่สุดเหรอมุกดา
ค่ะ
อะไรทำไปเลย ทำไป
<laughs> โอเคเมนูนี้เป็นเมนูเขาเรียกว่าเมนูรักสุขภาพพี่เห็นน้องแก้มเขาก็เป็นสายสุขภาพเหมือนกัน ใช่ไหม
แต่ทางนั้นเขาก็สารสุขภาพ
น้องแก้มนี่ปกติเวลาว่างชอบทำอะไรคะ
ก็ออกกำลังกายค่ะบางทีก็ฟิตเนสถ้ามีเวลาเยอะๆก็ไปเล่นพิลาทิสบ้างแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ไป
อ๋อ แล้วน้องมุกดาล่ะคะชอบทำอะไรตอนเวลาว่าง
ก็เหมือนกันค่ะจะไม่ต่างจากแก้มเท่าไหร่เมื่อประมาณกลางปีได้ลองแบบเล่นพิลาทิสแล้วรู้สึกว่าเป็นแบบกีฬาที่มันแบบได้อะไรเยอะแบบที่เข้ากับตัวเราไม่ต้องแบบเหนื่อยเกินไปหรือว่าคุมเวลายากอันนี้มันจะคุมเวลาง่ายเราได้จากข้างในแล้วส่งผลระยะยาวก็เลยรู้สึกชอบพิลาทิส
อือหือ อืม อันนี้พิลาทิสหรือนอนนะ
พิลาทิส
อ๋อพิลาทิสโอเคโอเคครับเดี๋ยวส่วนในสเต็กแซลมอนเนี่ยเดี๋ยวเราขอพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำยำก่อนดีกว่า เราก็จะมีเรียกว่า รากผักชีครับกระเทียมพริกขี้หนู แล้วก็หอมแต่ถ้าเกิดว่ามีใครเป็นหอมแดงก็ได้นี่เป็นหอมแขกก็ได้ครับ
แต่อันนี้หอมมาก
จริงเหรอครับ ไม่โดนหนามตำเลยเหรอฮะ
โดนค่ะเนี่ย
อุ๊ยจริงด้วยว่ะ
จริงปะเนี่ย
นิดเดียว
เอานิดนึง
โอเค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  อันนี้เขาเรียกว่าใบสะระแหน่
Okay.
ใบสะระแหน่ครับใบสะระแหน่โอ้ในเรื่องไฟน้ำค้างเนี่ยน้องมุกรับบทเป็น
มุกรับบทเป็นพับพาค่ะจริงๆไฟน้ำค้างเป็นละครรีเมคแต่ว่าเวอร์ชันเนี้ยเขาค่อนข้างเปลี่ยนจากเวอร์ชันเก่าค่อนข้างเยอะ
ใช่ อ๋อเหรอ
มากๆ ใช่ character ที่เห็นทั้งหมดของทั้งเรื่องน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบเยอะมากๆมีการ adapt นิดนึงแล้วก็ทุกคนก็จะได้เห็น
อืม
character ที่มันแบบแปลกใหม่แล้วก็มุกไม่เคยเล่นค่ะในตัวละครพับพา
จริง อันนี้ confirm เพราะว่าจากที่แบบไปกองมาเห็นแบบว่าพี่มุกแบบ ทุกบทบาทเลยในแต่ละวันอะ
อือฮึ
อืม
คือเปลี่ยนอาชีพ
ใช่จนมุกยังไม่รู้เลยมุกเป็นใครตอนเนี้ยแบบ
แล้วก็แบบว่า
คือทำหลายอย่าง
ทำไมอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
บทหนักจริงๆเรื่องเนี้ย
เราเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวที่ต้องดูแลทั้งคุณยายกับน้องชายนู่นนี่นั่นคือทุกอย่างมันแบกที่เรา
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เราก็แบบเป็นเหมือนทำงานอะไรได้อะไรที่มันได้เงินอ่ะเราจะแวบแวบแวบเราจะไม่ทำงานเดียวมันเลยแบบพับพามีกี่อาชีพ
โอเค อ๋อเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วน้องแก้มเหรอคะ
ของแก้มคือเป็นทนายสาวสุดแซ่บ
อืม
<laughs> ก็คือเราเป็นทนายสาย support เพื่อนซึ่งก็คือพับพลา
โอเค อันนี้คือเล่นเป็นเพื่อนกันเหรอ
เล่นเป็นเพื่อนกัน
อ๋อโอเค
สนิทมากมีอะไรก็โทรหาช่วยเหลือตลอด
อือฮึ
อืม
แล้วก็แล้วยูโรอ่ะ
ยูโรเหรอคะยูโรเป็นนักธุรกิจแสนรวย
รวยอีกแล้วเหรอ
อืม
โอเค
รวยหมดอยากทำอะไรตามใจ
เออ อือฮึ
แต่ไม่ถูกกับพ่อ
ไม่ถูกกับพ่อหมายถึงพ่อยูโรหรือพ่อแก้ม
ใช่
พ่อยูโรพ่อยูโร
อ๋อ ได้ข่าวว่ามีอีกสองหนุ่มนะก็คือหนุ่มนักเต้นกับหนุ่มอบอุ่น
หนุ่มนักเต้นคือพี่บอ
หนุ่ม บอสใช่
พี่บอส
อ๋อ
นี่คืออะไรไม่ไปดู TikTok เขาบอกต้องเต้นแบบ
ขนาด แต่มาก
โยกจนเห็นแล้วเอวเคล็ดบ้างวะบอสเคยจะถามแล้ว character ของบอสคู่เราใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
เหมือนแบบทนายเหมือนเราเลย
อ๋อเป็นทนายด้วย
อ่าเป็นทนายแต่ว่าเขาจะอยู่ฝั่งยูโรแต่เราจะเป็นทนายฝั่งพี่เบนซึ่งเราไม่รู้มาก่อนแต่ตัวเขาเนี่ย character พี่บอลเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นหนุ่มแบบน่ารักน่ารักแบบออกติ่มๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ติ๋มติ๋ม
ใช่แบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วตอนแรกอะเหมือนเราก็แบบว่าเห็นเขาครั้งแรกตกหลุมรักไปแล้วแล้วตอนหลังอะกลายเป็นว่าเอ้าต้องมาเป็นคู่แข่งกัน
อ่ะฮะ อ่ะฮะ อือฮึ
ทีนี้แบบไม่รู้จะเลือกงานหรือว่าเลือกความรักเลยเพราะว่า
อือฮึ
เวลาแบบบอกเพื่อนก็แบบว่าเฮ้ยผู้ชายไม่ดีหรอกแกนู่นนี่นั่นแต่พอเราแบบลึกๆเราก็แบบว่า
เออ
เขาดีมากเลยอ่ะคนนี้เขาดีจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือบอกของเพื่อนไม่ดีแต่บอกของเราว่าแบบดีมาก
เออ
พี่เบนก็ character จริงๆก็เป็นนักธุรกิจเพย์บอย
อืม เพย์บอย
มากๆใช่เป็นแบบเอาจริงๆคือพี่เบนเนี่ยปมจะค่อนข้างเป็นแบบ ตัวร้ายสาย bad สาวเยอะ พี่พูดให้พี่ฟังมันก็อาจจะไม่เข้าใจ
โอ้โหนี่มันชีวิตจริงเขาเลยนะ
อ๋อ
พี่ไม่เข้าใจจริงๆนะพี่งง
พี่ไม่มีทางเข้าใจ
นี่ เมื่อกี้ตาใสเลยไม่เห็นเหรอคิดอยู่ว่า
ในเรื่องอ่ะเขาจะกัดกับยูโรตลอดเวลาเพราะว่าคือตั้งแต่เด็กอ่ะเขาเป็นเพื่อนรักกันแต่เขามีการแข่งขันกันทางธุรกิจกันเนี่ยตลอดเวลาทางที่เมื่อก่อนเขาเคยสนิทกันมากแล้วมันมีจุดแตกหักทีเนี้ยเขามาชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
อ๋อเหรอ แข่งขันกัน อืม อืม คือ
ดิฉัน
อ๋อ อาจจะวนเข้าตัวเองอย่างนี้นี่เองว่าตัวเองฮอสสวยมาก
เอ้า เขาฮอตมากในเรื่องอ่ะ
เออ คือการย่างแซลมอนของเราเนี่ยจะทำการ slow cook เพื่อให้มันแบบค่อยๆร้อนขึ้นมาแล้วหนังจะกรอบแต่ในระหว่างที่เราย่างเนี่ยอย่าเพิ่งไปพลิกมันให้มันหนังมันเริ่มแห้งก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนังมันยังไม่แห้งเนี่ยพอเราพลิกไปพลิกมาเนี่ยหนังก็จะติดกระทะแล้วก็ลอกออกมา ต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะมีใครหั่นมะนาวเป็นบ้าง
พี่มุกหัน
สาธิตให้ดูก่อนมา
โอเคสาธิต
หนึ่งรอบ คือเราจะยังไม่ใช้น้ำเพราะหนังมันกรอบมันเสียดายของ
แต่กลับมา
เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชม เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอด อ่ะแก้มชิมก่อนเลยครับ
ชิมเลยนะ
ชิมเลยครับ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
อ่ะอร่อยนะ
อร่อย
อืม
หิว
อืม
แหมฝีมือฉันไม่อร่อยเลยเหรอเธอ
อร่อยอร่อย
ไหนลองชิมมาสิ
เฮ้ยอร่อยนะบ้าไป
ชิม
ชอบนะ
แซลมอนดี
อร่อยกว่าที่คิด
เสร็จแล้วนะครับสำหรับสเต็กแซลมอนลุยสวนครับก็ต่อไปไปเริ่มเมนูใหม่เลยดีกว่าครับ เมนูต่อไปของเราเนี่ยคือสลัดแซลมอนโรลนะครับผมก็ทำง่ายๆไม่ยากอะไรทำ
น้ำจิ้มเสร็จปุ๊บพอแล้วก็ทำแซลมอนหั่นใส่นี้แล้วก็พันเสร็จกิน
ได้ทำกันเลยครับ
พี่ไม่น่าเป็นพ่อครัว
เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูหนึ่งอันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาหัดทานกันเองนะ
ครับ
จุ่มลงไปเลย จุ่มไปเลย
หนึ่งแผ่น
โลเดียวอิ่มเหรอพี่
หัก
ทำไมอ่ะก็ใช้คุ้มหน่อยอุตส่าห์แบบว่า มีปลาสวยๆมาให้เราใช้
พี่เปิดร้านเมื่อไหร่บอกนะ
จะไปกินเหรอ
เดี๋ยวหนูไปอุดหนุน
ถ้าเกิดว่าถ้าพี่ทำกินเองนะพี่
มันจะมี layer แตงกวา
จะมีเขาเรียกว่าไข่กุ้งอยู่ตรงนี้ ไข่กุ้ง
อุ้ย
คือกินเข้าไปอ่ะนอกจากนุ่มๆกรอบๆกรอบมันจะมีกรุบกรุบกรุบด้วย สวยมากค่ะตบมือ
นี่คือของเรา
ว้าว
เราก็จะรู้ว่าเราเป็นสายกินผักน้อย
เย้ เสร็จแล้วนะครับสำหรับสลัดโรลแซลมอนนะครับก็เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าขี้มือใครอันไหนเค็มอันไหนเปรี้ยวอันไหนหวานก็ไปเลยจิ้มไปเลยนั่นแหละ อี งับ กัน
อืม
พับติดกันไปอย่างเงี้ย
เผ็ดงำ
เผ็ดนำ
ไม่ได้รสชาติเลย
ไม่ได้รสชาติอะไรเลย โอเคเพราะว่าของมุกเนี่ยน่าจะอร่อย
รอคอมเมนต์เลยมาเปิดทางมาละ นี่ไงเค็มใช่ไหม
ดีมากครับ
จริงเหรอ
ดีมากเลย
มันตื้นตันพี่อย่าหยุดชมนะถ้าหยุดชมเดี๋ยวจะ
ยอด มีคนทำน้ำจิ้มอร่อยมากเลยอะ เนื่องจากมีทั้งผักมีทั้ง แป้งมีทั้งปลาอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าเกิดว่าน้ำจิ้มไม่จัดมันจะจืด
อืม
เป็นอะไรชิมดูได้
หนูว่าอร่อย
อร่อย เป็นยังไงบ้างสองสาวถือว่าเป็นเมนูโปรดได้ไหมเมนูนี้
ก็ถ้าสำหรับมุกได้ค่ะ
ได้เหรอ
แก้มก็ได้ค่ะ
ประกาศว่าชอบกินเขาเรียกว่าแซลมอนอยู่แล้วเป็นทุนเดิมเนาะ
ใช่มุกว่าคือด้วยทุนเดิมเป็นคนแบบกินอะไรง่ายมากถ้าแบบมันไม่ต้องปรุงแต่งเยอะแต่แค่น้ำจิ้มอร่อยแล้วก็แบบเป็นส่วนที่เราชอบด้วยอยู่แล้วอะก็คือจบ
อ๋อ แล้วนอกเหนือจากเมนูนี้หรือพวกเป็นเมนูที่เป็นปลาแซลมอนเนี้ย
ค่ะ
เมนูโปรดของมุกคืออะไร
อันดับหนึ่งคืออาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นโอเค
อ่ะอันดับสองคือส้มตำปลาร้า
โอเค แล้วเอางี้เรามาเดาใจกันดีกว่าว่า ยูโรเนี้ยเมนูโปรดของยูโรคืออะไร
ส้มตำปูปลาร้าตอน
โอเคเราไปดูคำตอบยูโรดีกว่าครับว่ายูโรจะตอบว่าอะไรครับ
เมนูโปรดของยูโรนะครับก็คือส้มตำปูปลาร้าครับผมเกิดจากภาคอีสานแล้วเป็นคนชอบทานแบบเค็มๆโซเดียมโซเดียมหน่อยเป็นปลาร้าครับเมนูโปรดของมุกดาผมก็คิดว่าเป็นส้มตำปูปลาร้าเช่นเดียวกันครับ
โอ้ยไม่น่าเชื่อ ก็คือ
จังหวะ
มันกินทุกวันเหรอหรืออะไรตอนที่อยู่กอง
ทุกวัน
ทุกวัน <laughs> ทุกวัน
เฮ้ยน้องแก้มเมนูโปรดของน้องแก้มคืออะไรคะ
ของหนูชอบกินอาหารญี่ปุ่นค่ะ
อาหารญี่ปุ่น
อืมทุกอย่างเลย
ก็ให้สาวๆสองคนฝากผลงานละครก่อนละกันครับ
ตอนนี้นะคะมุกก็มีละครไฟน้ำค้างค่ะยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ของแก้มก็มีไฟน้ำค้างเหมือนกันค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันดุค่ะ
ครับ ว้าวสำหรับคู่ซี้ป่วนครัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ